เพจฉันบ่ใหญ่เนาะ เพจฉันน้อย ของฉันก็เลยบ่แซ่บคือเพจใหญ่เขาเนาะ เพจใหญ่ๆเขาแซ่บ อย่ามาหลอกให้กันดีใจหลาย เฮ็ดหยังก็ได้ คนขายของมีคนทักมาเขาก็ดีใจว่าคนสิซื้อของ คันบ่พร้อมก็บ่ต้องทักมาดอกสู ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียสวัสดีครับ มื้อนี้ได้อาหารเจ้าของนี่แหละพี่น้อง หม่ำมีอันที่ 3 มื้อที่ทิ้งไว้พี่น้อง อันนี้ทำเมื่อเช้า แต่ว่าตากแห้ง อันนี้อันเฮ็ดมื้อก่อนพุ้น อันนี้เฮ็ดมื้อวานพี่น้อง กินสามแบบเด้อ อันนี้เปรี้ยว อันนี้เปรี้ยวพอดี อันนี้บ่ส้ม แต่ว่าไม่ได้ทอดนะ กินดิบ <laughs> มากินดิบได้แจ่วปลาแดกพี่น้อง หมูแดดเดียว แล้วก็จะมีไก่ต้มน้ำปลา ไก่เหนียวพี่น้อง ถ้าต้อนพี่ต้อนน้องสู่ผู้สู่คนมาเด้อ มากินข้าวรอบค่ำๆนำกันพี่น้องเอ้ย จ้ำแจ่วจักโบกกับพี่น้อง <laughs> ช่วงนี้บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปหลายเด้อพี่น้อง เพราะว่าสังขารแข้วบ่ดี <laughs> ปวดแข้ว อันนี้แบบส้มพี่น้อง เฮ็ดไว้หลายมื้อแล้ว ของเราเป็นหม่ำเนื้อใส่ตับสูตรดั้งเดิมนะพี่น้อง ส้มพอดี กินผู้เดียว อ้วนบ่สำบาย ไอก็เลยบ่ได้กินนำ ก็เลยได้มากินผู้เดียวจ้ะ คลิปนี้สิมาเว้าถึงอันคนที่คอมเมนต์ใต้คลิปบ่ ที่ข้อยส่ง เฮ็ดคลิปลงไป แล้วก็มีคนมาคอมเมนต์ อยากซื้อของทักไลน์มาแหน่ว่าซั่นน่ะ ข้อยก็ทักไลน์ไป พอทักไลน์ไปแล้วบ่อ่านไลน์ข้อย ข้อความไปหาทางเฟซบุ๊กเขาไม่ตอบ บ่อ่าน อันคันบ่ตอบบ่อ่านบ่ทักหยังมา อัน คือทักมา ให้เฮาไปแอดไลน์ แอดไลน์แล้วแล้วก็บ่อ่านข้อความเฮา แต่คอมเมนต์ว่าขอรายละเอียดสินค้าหน่อยว่าซั่นว่า เฮาก็ดีใจแล้วแบบมีคนสั่งสินค้าเฮา สู เพจฉันบ่ได้ใหญ่บ่ เพจฉันบ่ใหญ่เนาะ เพจฉันน้อย ของฉันคือบ่คือ ก็เลยบ่แซ่บคือเพจใหญ่เขาเนาะ เพจใหญ่ๆ เขาแซ่บ เขาก็เลยบ่กล้าซื้อ อย่ามาหลอกให้กันดีใจหลาย เฮ็ดหยังก็ได้ คนขายของมีคนทักมาเขาก็ดีใจว่าคนสิซื้อของ คันบ่พร้อมก็บ่ต้องทักมาดอกสู มันดีใจค้าง ของฉันมันบ่แซ่บ เขาเลยบ่กล้าสั่ง มีแต่อันเพจดังๆ ใหญ่ๆ พวกเขาแซ่บ เขาบ่มีความมั่นใจในตัวเพจของข้อย หมูแดดเดียวก็คือกัน บอกเอาแห้งๆ เด้อ มันก็แห้งได้ส่ำที่อันถ่ายคลิปให้เบิ่งนั่นแหละพี่น้อง คันแห้งหลายกว่านี้ข้อยคืออันสิบ่ได้หยังจักบาท คือสิขาดทุน ขนาดแห้งส่ำนั้นน่ะ เกือบ 2 กิโลนะ ได้ 1 กิโล หมู่เจ้าว่า 400 บาทส่งฟรี หักค่าส่งแล้วเหลือเท่าไหร่ เหลือ 300 กว่าบาท แล้วหมูอันเกือบ 2 โล เท่าไหร่แล้ว บ่ได้มากินโซ่ดอกคลิปนี้ มาจ่มให้ฟัง มาเว้าสู่ฟัง คันสิเอาแห้งๆ ปานนั้นกะตากกินเองโลด ซื้อมาตากกินเอง ขายขาดทุนไผสิขาย ส่ำนี้กำไรเนี่ยนิดเดียว แบบนี้ แบบนี้นี่ทำเมื่อเช้า แต่ว่าตากไว้ทั้งวันไงแบบเนี้ย มันก็เลยเป็นสีผิวแห้งๆ เห็นบ่พี่น้อง ของข่อยนะ เอฟซีที่เคยสั่งแล้ว เพิ่นก็กลับมาสั่งซ้ำ สินค้าเป็นหม่ำเป็นไส้กรอก ต้นทางน่ะมันแห้ง พอไปถึงน่ะมันมีน้ำ ของหมักของดองมันต้องมีน้ำ หมู่เจ้าว่าบ่ มันต้องมีน้ำออก เป็นเรื่องธรรมดา มันบ่บูดบ่เสียบ่เน่า แค่ไปถึงปลายทาง ไปถึงบ้านคุณแล้ว คุณก็เอาออกจากถุงแล้วเอาไปผึ่งแดด แค่นั้น มันบ่ได้บูด บ่ได้เสีย บ่ได้เน่า ถ้าสินค้ามีปัญหาเนี่ย ข้อยเคลมทุกคน ส่งฟรีให้ทุกคนอีกครั้งหนึ่ง โดยไม่คิดเงิน บางคนบอกว่า สินค้าจากระยองไปถึงนนทบุรี ส้มแฮงกินบ่ได้ ข้อยก็เลยส่งห้องเย็นให้ ส่งให้ฟรีบางคน ไม่คิดตังค์ด้วย ส่งให้รอบนึง เพจกูบ่ดังเนาะสัว มันก็เลยเป็นแบบนี้ เพจน้อยๆ นึง บ่มั่นใจบ่ต้องทักมา ทักมาแล้วเฮามีความหวังในการขายของ นึกว่าลูกค้าสิสั่งของ ดีใจเบิด หาแดกดากสู มันก็ไม่ได้ผิดที่คุณนะ ที่คุณทักมาแล้วคุณไม่สั่ง คุณไม่มีความผิดเลย เพราะเงินอยู่ในกระเป๋าคุณ คุณจะซื้อหรือไม่ซื้อก็ได้ เป็นสิทธิ์ของคุณ แต่ว่าทางพ่อค้าแม่ค้าเขามีความหวัง อย่ามาหลอกให้กันมีความหวัง สงสัยอันก่อนหน้าที่ฉันยังไม่ได้ทักไลน์ ทักข้อความเฟซบุ๊กไป เฟซบุ๊กพวกคุณใช้ได้ปกติเนาะ แต่ว่าพอฉันทักไปแล้ว สงสัยไลน์กับเฟซบุ๊กตุยเย่หมดแล้ว ไม่มีการตอบ ไม่มีการอ่าน บ่ต้องย้านดอกจ้ะ ไม่สั่ง ไม่เอา ก็บอกว่าไม่รับนะ บอกมาคำเดียวโลด ไม่ว่าเลยสักคำเลย แต่นี่อะไร ทักข้อความไปแล้วไม่อ่าน ไม่ตอบ ไม่อะไรเลย เหมือนไลน์มีปัญหาเหรอ ข้อความเฟซมีปัญหาเหรอ ถึงไม่เห็นข้อความของฉัน บ่ได้มากินแซ่บดอกคลิปนี้ มาเว้ามาจ่มสู่ฟัง เฒ่าแล้ว กินหยังก็บ่ค่อยดีแล้ว แข้วก็ปวด ห่าลวกดากมันนี่ หมู่เจ้าคิดเห็นจั่งใดแหน่ บอกสู่ข่อยฟังแหน่ ลูกค้าไม่ผิด แต่ว่าอย่ามาหลอกให้มีความหวัง พอแล้ว คลิปนี้มาจ่มให้ฟัง สูน <laughs> ผู้ใดกันที่เป็นลูกค้าประจำที่ซื้อประจำก็ขอบคุณหลายๆ เด้อ คนที่ยังบ่ได้ซื้อก็มาซอยซิมเบิ่งแหน่ ลองเปิดใจดูว่าสินค้าของเราอร่อยจริงไหม พี่น้อง <laughs> โปรโมชั่นส่งฟรี มันบ่แพงดอก แต่ว่า มื้อนี้ไปเลยพี่น้องเด้อ ขอบคุณกำลังใจพี่น้อง สวัสดีครับ